รู้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อคนจีนเอาพระเครื่องไปปล่อยเช่าต่อให้คนจีนด้วยกันเอง โอ้ยปั่นราคากันมันเลยครับ เก้อมตะเซียนพระชื่อดังบอกกับไทยรัฐไว้ว่าคนจีนเช่าพระเครื่องไปขายต่อในประเทศจีนเนี่ยมีการบวกราคาสูงถึง 100% ซึ่งสูงกว่าต้นทุนที่ซื้อจากไทยไปหลายเท่าตัวครับ พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเป็นพระที่ได้รับความนิยมและมีราคาสูงตลอดกาล เวลาเนี้ยในไทยราคาประมาณ 20-40 ล้านบาท ถ้าสภาพดีหน่อย 50-60 ล้านบาทครับ หากไปขายที่จีนเนี่ยราคาจะพุ่งไปถึง 3-5 เท่า ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 100-300 ล้านบาท ซึ่งสำหรับกระเป๋าตังค์คนจีนรวยๆเนี่ยราคานี้ก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่นัก จะเห็นได้ว่าแต่เดิมตลาดพระเครื่องไทยในประเทศยังมีมูลค่าสูงหลายหมื่นล้านบาทต่อปี แต่ตอนนี้มันกระจายไปยังประเทศจีนที่ประชากรหลายร้อยล้านคน เงินก็จะหมุนเวียนในตลาดพระเครื่องไทยมากขึ้น แต่เซียนพระบางคนก็มองว่าพระเก่าไทยที่ราคาสูงและหายากอาจจะไม่ได้อยู่ในมือของคนไทยอีกต่อไป เพราะราคาบวกสูงไปหลายเท่าแล้วเมื่ออยู่ในมือคนจีน